ดีค่ะพี่สำราญค่ะ
สวัสดีครับน้องหมิวครับ
หลายท่านกลับมาทำงานแล้วเมื่อเช้ารถติดเหมือนกันนะคะ
เราทำงานมาแล้วสองวัน
ใช่ค่ะเรายังไม่ได้หยุดเลยค่ะวันนี้เราจับตาเรื่องอะไรกันดีคะ
วันนี้ก็มีทั้งการเมืองแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจหน่อย
ค่ะ
นะเรื่องของราคายางน่าสนใจนะฮะ
แล้วการเมืองล่ะคะจับตาอะไรดี
การเมืองก็แน่นอนแล้วครับก็ประชาชนก็ยังข้องใจว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยนั้นนี่
ค่ะ
ตกลงได้ตกผลึกเคลียร์ความขัดแย้งกันได้แล้วหรือยัง
หรือจริงๆมีปัญหากันหรือเปล่า
อ่าหรือ
วันนี้เราจะคุยกับหนึ่งในผู้ที่เรียกว่าเป็นแกนหลักๆเลยแหละของพรรคภูมิใจไทย
ใช่ใช่
นั่นก็คือคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชฎาครับ
สวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับก็เรียนถามคุณชฎาตรงๆนะครับก็ว่าตอนนี้นี่หลังจากผ่านความขัดแย้งมาหลายวันแล้วเนี่ยได้สื่อสารสื่อข่าวส่งความจนเป็นที่เข้าใจกันแล้วหรือยังครับระดับแกนนำของสองพรรคครับ
ก็ทางทางท่านหัวหน้าพรรคท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับท่านก็ได้เคลียร์กับท่านนายกนะครับผมแล้วก็ก็ก็พอเข้าใจกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นต้องเป็นการให้เกียรติกันนะครับผมในเรื่องของความคิดเห็นนะครับผมแล้วก็จริงๆมันมันไม่ใช่ไปเกี่ยวกับเพื่อไทยนะครับมันเกี่ยวกับภูมิใจไทยเนี่ยนะครับภูมิใจไทยก็มีความเห็นหลากหลายนะครับผมเพราะว่าพรรคนี้เปิดให้สมาชิกให้สสทุกคนกรรมการบริหารพรรคคุยกันแบบแฟร์ๆแล้วผมผมบอกท่านนิดนึงครับว่ามันเป็นการประชุมภายในที่เป็นอารยชนมากนะครับ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
คุณพ่อเห็นไม่เหมือนคุณลูกแต่คุณลูกก็พูดด้วยความเรียบร้อยคุณพ่อให้ความเรียบร้อยคุณอาเห็นไม่เหมือนคุณหลานคุณอาก็พูดด้วยด้วยด้วยเหตุผลหลานก็ใช้เหตุผลนะครับซึ่งผมผมเรียนตรงๆอันนี้เป็นเรื่องที่อยากพูดมาก
ครับ
มันเป็นการประชุมของอารยชนจริงๆ
ค่ะ
นะครับเมืองไทยเราเนี่ยส่วนมากประชุมจะไม่ค่อยพูดความคิดเห็นกันก็เถียงกันทะเลาะกันแต่นี่มันเป็นการถกของเหตุผลถกของเอ่อความรู้สึกของแต่ละคนแบบชัดเจนผมนั่งดูเนี่ยผมผมภูมิใจมากผมผ่านการประชุมระบบราชการมาเยอะแล้วก็เบื่อ
ครับ
<laughs> ว่าว่ามันไม่เอาความจริงมาคุยกันนะครับแต่นี่ผมผมแล้วผมก็อยู่มาพอสมควรกับเข้าเข้าใจกับการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองพอสมควรแต่ในภูมิใจไทยนี่เปิดให้คุยกันแบบชัดเจนที่สุดนะครับผม
ค่ะ
คือในพรรคนี่
เราอ่าครับผม
ประธานโทษครับ
ว่าไงครับ
ในพรรคภูมิใจไทยก็น่าจะเข้าใจได้ว่าเป็นเช่นนั้นแต่ว่าการที่คุณชัยชนกมาพูดกลางสภาและเป็นเลขาธิการพรรคว่าไม่เอาเรื่องของคาสิโนอย่างเนี้ยขณะที่พรบนี้รัฐบาลกำลังดำเนินการเดินหน้าอยู่นี้นี่มันจะสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองเยอะเหมือนกันนะคุณชาดา
อ่า ครับ ครับผม ครับคือคืออย่างนี้ต้องทำความเข้าใจในในภูมิใจไทยเนี่ยส่วนหนึ่งท่านเลขาท่านไม่เอาอยู่แล้วนะครับผมนะฮะแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องการให้เป็นประชามติแล้วผมผมบอกท่านพี่ก่อนนิดหนึ่งนะครับว่าเอ่อ
อ่า
ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธมีทั้งพุทธคริสต์อิสลาม
ครับ
ในในเรื่องการพนันเป็นเรื่องของผิดศาสนาทุกศาสนา
ค่ะ
นะครับผมใช่ไหมผิดศาสนาทุกศาสนาอย่ามาบอกว่าเฉพาะอิสลามห้ามศาสนาไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่ได้
อืม
เพียงแต่ว่าศาสนาทุกศาสนาห้ามเล่นการพนันแต่ครั้นี้คุณกำลังจะให้การพนันเป็นสิ่งถูกเนี่ยนะครับมันก็ต้องไปถามประชาชนนี่นี่ความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
<laughs> มันต้องกลับไปถามประชาชนว่าประชาชนเขาโอเคผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากกว่ารัฐธรรมนูญ
อืม
รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นการที่ปกครองให้ประชาชนปฏิบัติตามนะการเมืองปฏิบัติตามเรามีกรอบการเดินของประเทศกฎหมายของประเทศแต่นี่มันเป็นความเชื่อของคนไทยทุกคน
ครับ
ที่มีศาสนาขาเข้ากันไปไทยพุทธคริสต์อิสลามซิกฮินดูคือทุกศาสนาไม่เอาหมดเรื่องการพนันห้ามเป็นข้อห้ามแต่ที่คุณกำลังจะทำกันอยู่เนี่ยลองไปถามเขาดูสักหน่อยไหมนะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงเรื่องเศรษฐกิจก็คือเรื่องเศรษฐกิจแล้วที่สำคัญ
ครับ อืม
entertainment เนี่ย จบตอนนี้เนี่ยอีกหกปีนะ
อืม
กว่าจะได้
อีกห้าหกปีกว่าจะเป็นลูก
กว่าจะสร้างเสร็จ อืม
ครับกว่าจะสร้างเสร็จแล้วก็เอ่อมันต้องมีแนวทางเราสังคมเราเข้มแข็งพอแล้วเหรอวันนี้เด็กติดออนไลน์มากมายแต่ถ้าการพนันออนไลน์ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับผมค้านร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ค่ะ
คาสิโนนี่ก็ยังเป็นเรื่องที่ยอมรับกันได้นะครับแต่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ออนไลน์นี่นี่นี่พูดถึงคนที่เห็นด้วยกับกับคาสิโนนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือเอ่อออนไลน์นี่มันไม่ได้ทุกวันนี้มันโกงร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
ผมผมเรียนด้วยความเคารพวันนี้ สังคมไทยเนี่ยทุกหย่อมย่าโดนโกงออนไลน์หมดโดนไอ้ไอ้คอลเซ็นเตอร์ก็อีกอย่างแต่ออนไลน์นี่มันโกงโดยไม่รู้ตัว
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
นะครับมัน เอ ไอ มันกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยบ่อนใหญ่ๆในโลกนี้เขาก็ไม่ทำกันหรอกนอกจากถ่ายทอดสดออนไลน์ที่เป็นแบบอาจจะมีบางบ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ออนไลน์ที่ทางโทรศัพท์นี่มันเป็นเรื่องของการโกงไม่มีใครเห็น
อืม ครับ
ใช่ไหมออกยังไงก็ได้ซึ่งมันอันนี้อันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวมากนะครับผม
ทีนี้ที่ถ้าสมัยหน้านี่
อืม
รัฐบาลเอาเข้ามาอีกพรบนี้นะ พรรคภูมิใจไทยจะมีจุดยืนยังไง
ฮะ
เราไม่เอาด้วย
ก็ ก็คงต้องต้องประชุมพรรคอีกทีนะครับผมนะเราก็ต้องมีจุดยืนชัดเจนนะพรรคภูมิใจไทยเห็นด้วยเห็นด้วยกันทั้งพรรคอยู่แล้วเรามีความเป็นมติเป็นเอกฉันท์วันนั้นเราก็ถามสสแล้วนะครับทุกคนก็กลัว กลัวในเรื่องของว่าเดี๋ยวเวลาเลือกตั้งเราก็โดนโจมตีคนเดียวส่วนสมัยกัญชาทำกันตั้งหลายคน
ค่ะ
อืม
แต่เวลาวันนั้นเราเรากลายเป็นเราเป็นกลายเป็นเรื่องที่เราผิดคนเดียวนะฮะข้อดีไม่มีมาพูดถึงเลยพูดแต่ข้อเสียนะครับผม
ครับ อืมอืม
เรื่อง
ซึ่งอัน
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผม
เชิญคุณหมิว
ค่ะ เอ่อ เรื่องประชามติเนี่ย ภูมิใจไทยมีคุยกับพรรคเพื่อไทยบ้างไหมคะ ว่า เอ๊ะ สรุปจะทำไหม
อ๋ออันอันอันนี้ยังเขายังไม่ได้เสนอรับมาอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมแล้วก็หลายๆคนในพรรคนะครับผมซึ่งทางทางผู้ใหญ่เขาคงจะคุยกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ถามเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยเสนอนะคะว่ามันควรจะต้องมีการทำประชามติว่าคนเนี่ยเห็นด้วยกับคาสิโนหรือเปล่า เมื่อวานนี้เนี่ยคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ยค่ะท่านประธานวิปรัฐบาลให้สัมภาษณ์ว่าโอ้โหถ้าทำประชามติเนี่ยใช้เงิน สามพัน ล้าน มันจะแพงไปหรือเปล่า คุณชาดามองยังไงบ้างคะ
มันไม่แพงครับอย่านะครับคุณเสียเงินมากมายที่ไม่มีประโยชน์นะครับกับประเทศนี้มาเยอะแยะอย่าบอกว่า สามพัน ล้านการประชามติแล้วเป็นเรื่องสิ้นเปลืองเป็นความคิดที่สั้นมากเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับผมพูดให้ฟังนะครับเพียงแต่ว่าขั้นตอนจะทำมันอาจจะยุ่งยากแต่มันก็ไม่ใช่อ่ะประเทศไทยต้องให้ประชามติเนี่ยมันง่ายแล้วก็
ครับ
รวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมันจะได้มันอีกหลายเรื่องครับที่จะต้องทำนะครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เงิน สามพัน ล้านผมถามผมเงินเดือนสสเดือนหนึ่งก็มากกว่ามากกว่าประชามติครั้งแล้วครับผม
ครับ
<laughs> ครับแล้วแล้วแล้วผมผมเรียนว่ามันไม่ใช่เรื่องเงิน สามพัน ล้านแล้วก็กลายเป็นว่าตอนนั้นอย่าไปพูดว่าโครงการคุณทำอะไรในประเทศนี้ระบบราชการเนี่ยอย่าให้ผมพูดว่าที่มันสูญเสียไปโดยไม่ได้ประโยชน์เนี่ยนะครับผม
ครับสุด
มากมาย
สุดท้ายคุณชาดาครับก็ด้วยความเคารพเรื่องนี้จะเกิดแรงกระเพื่อมจนถึงขั้นที่ว่าอยู่กันไม่ได้หรือเปล่าฮะต้อง
ครับผม
ออกกันไปข้างหนึ่งประมาณนั้นแหละ
ผม ผมผมคงไม่กล้าพูดไปถึงขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของพรรคของกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคนะครับซึ่งทุกอย่างมันมันเป็นไปตามระบบอยู่แล้วนะครับผมแต่อะไรก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยภูมิใจไทยรับได้ทุกสภาพในสิ่งถ้าเราทำเพื่อเพื่อความถูกต้องนะฮะเพียงแต่ว่า
เลยฮะ แต่ก็มี
คือผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าสมมติประชามติออกมาว่าไม่เอา รับรองได้ภูมิใจไทยยืนไม่เอาแน่นอนแต่ถ้าประชามติบอกว่าเอาภูมิใจไทยก็ต้องเอาครับผมพูดตรงๆนะครับคือคือถามว่าความคิดเห็นของคุณชัยชนกก็เป็นหนึ่งความคิดเห็นซึ่ง
อืม อ๋อ ครับ
แรงมากในความรู้สึกส่วนตัวของเขา
ใช่ใช่
นะครับเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมนะครับชัยชนกเนี่ย
อ๋อ
นะฮะ
อ่าฮะ
ครับครับโดยส่วนตัวเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมกับคุณพ่อเขาก็ถกกันเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ว่าเพราะนั้นคุณพ่อก็พยายามเดินสายกลางนะครับ
ค่ะ
คือคือมันเป็นเรื่องของบุคคลและก็พรรคนะครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยผมบอกมันต้องไปจบที่ประชามติเพราะให้เจ้าของประเทศเขาตัดสินนะครับผมแล้ว
ครับตอนนี้
มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละครับผม
ครับก็มีผมดูแล้วเหมือนมีแรงพยายามยั่วยุให้สองพรรคนี่ก็คือเลิกราต่อกันพอแล้ว อยู่ไปก็ขัดแย้งกันในพรรคร่วม ไม่เป็นผลดีกับทั้งคู่เลยต้องต้องไปกันสักข้างประมาณนั้นแหละคงไม่เกิดนะ
คือ นั่นมันนั่นมันเป็นการเมืองที่ที่โบราณมากนะครับโบราณมากเป็นความคิดของนักการเมืองโบราณที่ไม่พัฒนาตัวเองขึ้นมา
โบราณมากนะ อ๋อ
ว่าการที่จะเห็นขัดแย้งกันบ้างไม่ใช่เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ
อืม
เหมือนกันครับในพรรคเนี่ยก็จะมาชี้ให้ผมคิดแบบพรรคก็ไม่ได้นะครับผมทุกคนก็มีความคิดของส่วนตัวแล้วคนเราผมถามว่าผมกับท่านคบกันมายี่สิบปีเห็นด้วยทุกเรื่องแต่วันนี้ไม่เห็นด้วยกลายเป็นศัตรูกันเหรอ ผมว่ามันก็มีความพยายามทางการเมืองที่จะเอาผลประโยชน์จากการที่ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยแตกกันนะครับ
อืม ครับ
ก็ก็จะมีผลประโยชน์ไปสู่คนบางกลุ่มหรือคนบางกลุ่มหวังว่าจะได้นู่นได้นี่มันก็เป็นเรื่องเรื่องที่เอ่อ คนไม่หวังดีก็หวังที่จะต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับผม
ครับครับ สรุป
แต่แต่ถามว่าจะไปหรืออยู่ต้องด้วยเหตุผลและหลักการและผลประโยชน์ของประชาชนครับผม
สรุปขั้นต้นอย่างอย่างน้อยที่สุดเราเห็นว่าต้องจบที่ประชามติถึงจะ
ครับ
รับกันได้
นี่อันนี้ก็ส่วนตัวแล้วก็หลายๆคนในพรรคพูดคุยครับผมครับ
ส่วนตัวนะ อ๋อ โอเคครับวันนี้กราบขอบพระคุณคุณชาดาตามนี้ก่อนนะครับ
เออ ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะ
ก็เป็นจุดยืนส่วนตัวนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆก็คือน้ำเสียงของเพื่อไทยนะอย่าว่าแต่แกนนำของพรรคเลย นายใหญ่ก็มีซุ้มเสียงว่า ถ้าไม่มีภูมิใจไทยก็รัฐบาลก็อยู่ได้ ถ้าน้องหมิวไป
อยู่ได้จริงเหรอ
ถ้าไปขีดเส้นใต้ดูดีๆนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาเอาประโยคไหมอ่านให้ฟังวันหลังนะ
<laughs> อ่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาจับตาประเทศไทยกันต่อค่ะ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับบ้านหลังใหญ่สิบเจ็ดตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับราคาสองล้านแปดถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคาสองล้านแปดติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ